สวัสดีท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม หมดส่วนแล้ว วันนี้ก็จะมาแนะนำแอป Lazada นะครับ หาเงินได้500ฟรีๆเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับ กดเข้าไปที่ตัวแอปเลยนะครับ กดเข้ามามันจะให้สมัครนะครับ สมัครเสร็จแล้วให้ไปแชร์นะครับ กดเข้าไปที่ตรงบัญชีนะครับ มันมีการอัปเดตใหม่นะครับ กดเข้าไปคำว่าแชร์รับนะครับ แชร์รับ 500 กดเข้าไป ตอนนี้ผมเหลืออยู่หนึ่ง จะรอถอนนะครับ คำว่าแชร์เพื่อแชร์ให้เพื่อนเพื่อเพิ่มยอดเงินนะครับ ปุ๊บก็ล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นให้นะครับ โอเค ถ้าใครกดลิงก์มาดาวน์โหลดมานะครับ ผมจะให้บัตรกรินาไปนะครับสำหรับใครอยากจะได้บัตรเติมเกมนะครับ ที่ไม่มีเงินเติมเกมนะครับ มาเล่นแอปนี้ได้เลยนะครับ มีแอปอีกแอปหนึ่งนะครับ เป็นเกมหาเงินเหมือนกันนะครับ ถอนได้ทุกวันวันละ 1 บาทนะครับ นี่นะครับ 5 คูปองเท่ากับ 1 บาท 1 คูปองเท่ากับ 1 บาทนะครับ ก็จะมาสอนกันเล่นนะครับ นี่นะครับคุณได้รับคูปองเงิน 1 บาทใน Lazada Wallet คูปองจะหมดอายุวันที่ 1 2519 นะครับโอเคครับ สำหรับใครเดี๋ยวไปที่ Lazada นะครับ กดเข้ามาก็ถ้าผู้เล่นใหม่มันจะให้เปิดบัญชีนะครับ แล้วก็จะได้รับ 50 บาทนะครับ นี่นะครับทำตามนี้เลยกดเข้าไป Wallet แล้วก็เปิดใช้งานนะครับ แล้วก็เลือกซื้อนะครับ แล้วก็จะได้นะครับ มันจะให้ทุกคนสามารถเอาเติมเกมได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ใครชอบกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บๆ